สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio จะมาอ่านนิยายเรื่อง นักรบเลือดมังกรลิลลี่นะครับ ในตอนที่ หกสิบเอ็ด กันแล้วนะครับผม หรือตอนที่ สิบสาม ของเล่มที่ สาม นั่นเอง ตอนนี้มีชื่อตอนว่าอันตรายหนึ่ง เฮ้อ ในที่สุดพวกมันก็ไปเสียที ลิลลี่ถอนหายใจออกมาในที่สุด ลิลลี่รู้ดีว่าเขามีพลังนักรบระดับที่สี่เท่านั้น การต่อสู้ระยะประชิดกับหมาป่าวายุระดับห้าไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตาย มีแต่ใช้เวทเท่านั้นจึงจะมีหวังรอดได้ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเขามีความเร็วพอ เขาจะมีโอกาสไล่เวทได้ยังไง โชคดีที่เขาเร็วพอ ดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ต่อให้เป็นจอมเวทระดับหกปรากฏตัว ก็คงทำอะไรไม่ได้ดีกว่าเราแน่ จอมเวทระดับหกว่ากันในเรื่องความเร็วคงไม่อาจหนีพ้นจากการไล่ล่าของหมาป่าวายุเหล่านั้น เมื่อถูกหมาป่าลุมล้อมโจมตี เขาอาจไม่มีโอกาสไล่เวทก็ได้ ลิลลี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าการที่เขาตัดสินใจไม่ลดระดับการฝึกฝนร่างกาย เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ลิลลี่เหลือบมองแหวนมังกรขดในมือซ้ายของเขา ตั้งแต่เขาโตขึ้นเขาก็เริ่มสวมแหวนในนิ้วมือ และยังดีที่ข้ามีแหวนมังกรขดดวงนี้ มิฉะนั้นข้าจะใช้เวทระดับห้าหลายครั้งได้ยังไง สำหรับจอมเวทระดับห้าทั่วไปหลังจากใช้เวทระดับห้าไปสองครั้ง พวกเขาก็แทบหมดพลังเวท แต่ลิลลี่นั้นแตกต่าง เขาเพิ่งใช้คาถาระดับห้าไปหกครั้ง ลายเวทดินแตกสามครั้ง เวทสนามพลังหนึ่งครั้ง และเวทผู้พิทักษ์ดินอีกหนึ่งครั้ง และเวทพายุหะหอกหินอีกหนึ่งครั้ง อะไรเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ คำตอบก็คือแหวนมังกรขด หลายปีในอดีตเดลินโคเวิร์ดได้แหวนนี้มาโดยบังเอิญ มีอยู่ครั้งหนึ่งเดลินโคเวิร์ดไล่เวท เขาพบกับความประหลาดใจว่าเวทที่ไล่ผ่านแหวนมังกรขด แม้จะใช้พลังเวทและพลังวิญญาณเพียงหนึ่งในหก ก็ให้พลัง ที่ให้ผลเท่ากัน ชัดเจนแล้วว่าใช้เวทผ่านแหวนมังกรขด ผู้ใช้จะรู้สึกถึงแก่นธาตุได้ดีหลายเท่า ยิ่งกว่านั้นยังใช้พลังจิตและพลังเวทในปริมาณที่ต่ำมาก หนึ่งในหกเท่า นั่นหมายถึงอะไร จอมเวทระดับเซียนผู้หนึ่งโดยธรรมดาแล้ว สามารถใช้เวท พายุทำลายล้างที่น่ากลัวได้หนึ่งครั้ง แต่ด้วยการช่วยเหลือของแหวนมังกรขด เขาสามารถใช้เวทได้ถึงหกครั้ง สมบัติที่ทรงพลังน่ากลัวขนาดนั้น ทำให้เดลินโคเวิร์ตตื่นเต้นอย่างมิอาจควบคุมได้ เขาคิดว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นพรจากพระแม่ธรณี นี่คือเหตุที่เขาตั้งชื่อแหวนนี้ว่าแหวนโลกา สมบัติวิเศษแหวนโลกา นี่คือชื่อที่เดลินโคเวิร์ตตั้งให้ ตามที่เดลินโคเวิร์ตพูดถึง แม้ทวีปยูรานมีสมบัติที่ทรงพลังมากมาย ที่สามารถทำให้จอมเวทไล่เวทได้ง่ายขึ้น แต่ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับระดับของแหวนโลกา แต่หลังจากได้แหวนมังกรขดนี้มา เมื่อฝึกฝนร่วมกับแหวนลิลลี่ค้นพบอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่เวทดิน เวทลมและเวทไฟน้อยนิดของเรา เมื่อถ่ายพลังมายังแหวนมังกรขด จะใช้พลังจิตและพลังเวทเพียงหนึ่งในหก พอมองดูแหวนลิลลี่รู้สึกสุขใจยิ่งขึ้น ในตอนนี้เดลินโคเวิร์ตกลับมาปรากฏตัวข้างๆลิลลี่ อย่าดูมันเลย ในยุคสมัยของข้า หลังจากได้แหวนมังกรขด ข้าไม่กล้าบอกใคร ถ้าใครสักคนรู้เรื่องเข้า มีความเป็นไปได้มาก นักสู้ระดับเซียนจำนวนมากจะมาลองดีและชิงมันไปจากข้า แต่ข้าต้องบอกไว้ แม้แต่ข้าก็ไม่คิดว่ามันสามารถช่วยผู้ใช้เวทไฟและเวทลมได้ เดลินโคเวิร์ตถอนหายใจ ลิลลี่พยักหน้า ในอนาคตข้าคงไม่อาจเปิดเผยความลับกับคนอื่น ลิลลี่รู้ดีแหวนนี้มีค่ามากขนาดไหน ถ้าความลับของมันถูกเปิดเผยออกไป เป็นไปได้มากว่าเขาจะถูกแยกชิ้นส่วนโดยนักสู้ระดับเซียนทั่วทั้งทวีปยูราน เจ้านายเสร็จแล้วหรือ หนูเงาน้อยบีบีเลือกเวลาพูดตอนนี้ มันยืนอยู่บนยอดหญ้าไม่ไกลนัก ตอนนั้นบีบีไม่ได้เข้าร่วมต่อสู้ด้วย แค่มองอยู่ห่างๆ ลิลลี่ยิ้ม อุบ เจ็บเหมือนกัน พอเห็นบาดแผลที่อกของเขาและชุดที่ขาดและเปื้อนเลือด ลิลลี่เริ่มทำแผลขณะที่เขาใช้เวทธาตุบริสุทธิ์ปิดปากแผล บีบีมองดูแผลของลิลลี่เช่นกัน เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกังวล เจ้านาย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นต่อไป ข้าจะจัดการให้เอง จู่ๆบีบีก็พูดกับลิลลี่ทางจิต ไม่จำเป็น นอกจากเจ้าเชื่อว่าข้าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีพลังพอจะต้านทาน และอาจตายแน่นอน จากนั้นเจ้าค่อยลงมือ มิฉะนั้นจะมีประโยชน์อะไรที่ข้ามาฝึกที่นี่ เสียงของลิลลี่แน่วแน่และหนักแน่น บีบีไม่กล้าพูดอะไรต่อไป บีบีต้องการช่วยสู้มานานแล้ว แต่ลิลลี่ไม่เคยเห็นด้วย ตอนนี้เงาดำร่างหนึ่งหมอบซุ่มอยู่ในดงหญ้าห่างจากลิลลี่สามสิบเมตร ในการต่อสู้ตั้งแต่เริ่มจนจบ เขาใช้เวทระดับห้าไปหกครั้ง แม้ว่าเวทเหล่านั้นจะมีพลังระดับห้า แต่เขาก็สามารถไล่ได้ถึงหกครั้ง เขาแทบจะเทียบเท่ากับจอมเวทระดับหก พลังต่อสู้ของเขาน่าจะเท่ากับนักรบระดับสี่ ความจริงก็คือการเคลื่อนไหวของเขาได้รับการสนับสนุนจากเวทลม เขามีความสามารถในการใช้เวทลมอีกด้วย สรุปก็คือจอมเวทสองสายธาตุระดับหก และเป็นนักรบระดับสี่ ร่างเงาดำที่อยู่ห่างออกไปกำลังประเมิน มีโอกาสเก้าในสิบที่จะฆ่าเขาได้สำเร็จ ข้าสามารถลงมือเองได้ เงาดำตัดสินใจ ลิลลี่เพิ่งผ่านการต่อสู้ใหญ่มารอบหนึ่ง เขาจึงผ่อนคลายเพิ่มอีกเล็กน้อยเป็นธรรมดา เงาดำนั้นยังคงไม่เคลื่อนไหว ในราตรีมืดมิด เขาไม่มีอะไรมากกว่าเงาอีกร่างหนึ่ง แม้แต่หนูเงาบีบีก็ไม่คิดสักนิดว่าเขาจะอยู่ตรงนั้น ลิลลี่ก็ไม่ต่างกัน แสงแก่นธาตุที่เปล่งอยู่พื้นหายไป พลังสนามแม่เหล็กยุติการใช้ ตอนนี้ล่ะ เงาดำซึ่งหมอบซุ่มอยู่ตลอดเวลาจู่ๆก็ลอยตัวเงียบๆล่อนเข้าหาลิลลี่ด้วยความเร็วน่าตระหนกเหมือนกับเงาลวงตา ทันใดนั้นลิลลี่รู้สึกตื่นตกใจ และเขาหลบด้วยความเร็วสูงทันที พลางหันไปมองข้างหลังตนเอง เขาเห็นเงากำลังพุ่งเข้ามาแทงเขาด้วยมีดแหลมคม มีดที่แผ่แสงเยือกเย็นจางๆ ที่ทำให้หัวใจของลิลลี่เย็นเฉียบ ความเยือกเย็นอำมหิต แววตาฆ่าฟัน เหล่านั้นในร่างเงานั้นล้วนทำให้หัวใจของลิลลี่แทบหยุดเต้น รวดเร็วเหลือเชื่อ ลิลลี่รีบถอยแต่เห็นได้ชัดว่าเงานั้นยังไวกว่า ประกายมีดดำเกือบจะถึงในตาลิลลี่ แกล้ง ลิลลี่สะบัดเหล็กสกัดป้องกันมีดของศัตรู และมีดดำของคู่ต่อสู้ปะทะเหล็กสกัดอย่างรุนแรง พอเสียงเคล้งดัง เหล็กสกัดก็แตกกระจายหมด เศษคมของเหล็กสกัดบาดใบหน้าของลิลลี่ทำให้เลือดที่ไหลออกมาเป็นสาย วูบวูบวูบ ทันใดนั้นดาบสายลมเจ็ดหรือแปดเล่มปรากฏอยู่ข้างตัวลิลลี่ และฟันเข้าใส่เงาดำ โดยระดับทักษะปัจจุบันของลิลลี่ เขาเชี่ยวชาญในการร่ายเวทดาบสายลมเพื่อสนับสนุน ดาบสายลมเจ็ดหรือแปดใบทั้งหมดฟันใส่เงาดำ แต่พอดาบเหล่านั้นพุ่งถึงแสงสีดำ ก็แผ่ออกมาจากเงาดำนั้น ดาบเหล่านั้นก็หายไปหมด พลังปราณมืด ลิลลี่ระบุได้ทันที แม้ว่าดาบสายลมเจ็ดหรือแปดใบเหล่านี้จะไม่อาจขัดขวางเงาดำได้ แต่ก็ขัดขวางความเคลื่อนไหวของเขาได้ ทันใดนั้นลิลลี่หมุนตัวและพุ่งไปข้างหน้าราวกับธนูหลุดจากแรง อย่างไรก็ตามเงาดำยังตอบสนองได้รวดเร็ว และยังคงไล่ตามลิลลี่ต่อด้วยความเร็วที่ไวกว่า ท่ามกลางอากาศเมื่อเจอลิลลี่เงาดำใช้มีดแทงใส่ลิลลี่อีกครั้ง และยังคงเล็งใส่ตำแหน่งหัวใจของลิลลี่ ในขณะนี้ลิลลี่หวนนึกถึงภาพของศพห้าศพเหล่านั้น ที่เขาได้เห็นก่อนเข้าสู่เทือกเขาอสูรเวทขึ้นมา ทั้งห้าถูกฆ่าด้วยการแทงหัวใจ ตาย เงาดำมีความมั่นใจเต็มที่ มีดของเขาเรืองแสงสีดำพุ่งเข้าถึงหน้าอกของลิลลี่แล้ว ในกลางอากาศลิลลี่ไม่มีที่ให้หนีหรือซ่อน ทางเดียวที่เขาทำได้คือ ลายเวทป้องกันที่ดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้โดยเร็วที่สุด โล่ธาตุดิน โล่เล็กของธาตุดินขนาดเพียงสามส่วนของขนาดปกติ ปรากฏขึ้นข้างหน้าอกของลิลลี่ ฮึม เงาดำแค่นเสียง มีดในมือเขาแทงใส่โล่อย่างรวดเร็ว สำหรับระดับคนอย่างเงาดำ โล่ดินไม่มีทางป้องกันได้เลย หลังจากย่อขนาดโล่ลง ความจริงโล่ดินมีความสามารถได้การป้องกันที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อพบกับการโจมตีจากมีดนี้ เท่าที่โล่สามารถทำได้ก็คือลดความเร็วของมีด โดยไม่สามารถหยุดได้ ลิลลี่รู้สึกเจ็บที่หน้าอกขณะที่มีดที่พุ่งตรงมาที่โล่ของเขา กรัน เสียงน่าหวาดกลัว เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นขณะที่หนูเงาบีบีปรากฏขึ้นในทันทีใกล้กับข้อมือของเงาดำ ปากของหนูเงาใหญ่พอจะงับมือของมนุษย์ได้ และด้วยฟันที่แหลมคมของมัน สามารถที่จะบดเคี้ยวอะไรก็ได้อย่างง่ายดาย บีบีกัดที่ข้อมือของเงาดำอย่างรุนแรง เงาดำที่สูญเสียมือส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา ที่ยังคงเหลือคงมีแต่มือครึ่งหนึ่งที่ยังคงจับมีดที่แทงทะลุโล่ดินใส่หน้าอกของลิลลี่ ก็จบไปแล้วนะครับผมในนิยาย นักรบเลือดมังกรในตอนที่ หกสิบเอ็ด นะครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกคอแห้งนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ